เรื่องมีอยู่ว่าตอนนี้สามทุ่มกว่าแล้วและกูหิว ซึ่งก็กำลังจะไปหาอะไรกิน และนี่คือ my outfit with my lovely flip flop เราตั้งแต่วันที่มาถึงที่นี่นะเว้ยคือยังไม่ได้กินเนื้อเลย ก็คือเป็นมังมาโดยตลอดชีวิต ไม่ตลอดชีวิตหรอกก็ตลอดตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่แหละ แล้ววันนี้ก็ตั้งใจจะกินเนื้อ ถ้าเกิดร้านมันปิด แปลว่ากูจะต้องไปหาผักกิน และถ้าเกิดสมมติว่ามันปิดจริง ๆ แล้วก็ กูบอกเลยว่าวันถัดไปกูก็ต้องเป็นมังอีกแน่ๆ กูมั่นใจมาก แล้วถามว่ากูคาดหวังอะไรได้กับการที่กูมาหาข้าวกินตอนสี่ทุ่มว่ากูจะได้กินอะไร มังอย่างน้อย กูขอเป็นอะไรก็ได้อะอารมณ์แบบไส้กรอกสักอันหนึ่งก็ได้ แต่ตอนนี้ก็ไม่ไหวมากหิว แล้วคือไม่มีอะไร open เลยเหรอ กูถามก่อน แต่มันมีร้านหนึ่งที่มัน open นะ แต่มันเป็นบาร์ไง คือเราก็อยากดื่มกับใครสักคนอะ get ปะ มึงเห็นร้านอี Döner ข้างหลังนั่นไหมอะ นั่นอะ คือกินไม่ได้เลยเพราะมีแต่ผู้ชายน่ากลัวมาก คือก็ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรหรอกแต่อีดอกมีกูคนเดียวเป็นผู้หญิง นี่ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ แล้วทุกคนคือแขกเขาที่เห็นแล้ว ตาจะไหลกูรัก ทุกคนและในที่สุดกูก็ได้กินอี Pommes Döner แล้วนะ ในร้านที่มีบักลาวาแล้วก็มีนั่นด้วย นั่น แล้วเขากำลังทอดเฟรนช์ฟรายให้กูอยู่ อร่อย ด้วยความสวย อีเฟรนช์ฟรายอ่ะ ก็คือได้ทั้งถาด อย่างงง งงงงมากๆเลย แล้วก็ชวนกูคุยอยู่นั่นแหละ เฟรนช์ฟรายกูไม่กรอบแล้วมั้งอีเหี้ย จะขอเบอร์ก็ขอไปดิ กูมีเบอร์แล้วนะคะ แต่ก็ได้มาแล้ว การได้กินเนื้อครั้งแรกน้ำตาจะไหล แล้วคนขายก็คือ อีหนุ่มนั่นอ่ะ ก็คือบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวเลือกซอสให้เองนะ แบบ you ต้องกินแบบ อี garlic sauce เลย เพราะมันอร่อย เชื่อฉันเถอะแบบอร่อยมาก แล้วคือ กูก็สั่งเนื้อวัวใช่ปะ แล้วนางก็แบบ อืม เธอเลือกได้น่ารักมากเลย อีดอกการเลือกเนื้อวัวไม่ได้แปลว่าน่ารัก แปลว่ากูอยากกินเนื้อ แค่นั้นเลย งง แล้วกูก็คือสั่งแบบไม่ใส่หอมใหญ่หรือไม่ใส่หอมแดงเลยเพราะว่ากูไม่ชอบหอมสด แล้วนางก็แบบว่า เอ้าทำไมถึงไม่กินล่ะ มันอร่อยนะ กูแบบ เอ้า มันไม่อร่อยมันฉุน นางก็แบบโอเคโอเค ไม่ใส่กูแบบโอ๊ยอะไรคะ ชอบก็บอกสิหนู ถามว่าแซ่บไหมก็แซ่บนะ อร่อยแต่ว่าเนื้อมันค่อนข้างจะเค็มไปหน่อย อาจจะเพราะกูมากินดึกด้วยแหละ หรือว่าเออเอาจริงคนเยอะกินเค็มนะเว้ย แต่ว่า เดี๋ยวเราก็จะชินเนาะทุกคน เออ กลับไปก็คือใส่เกลือจุกๆไปเลย แต่ราคาก็ไม่ค่อยเป็นมิตรนะ แต่ก่อนซื้ออันนึงก็ประมาณห้ายูโรสองร้อยแต่ว่าอันนี้ก็คือหกยูโรไปเลย ประมาณสองร้อยกว่าบาท แพงมากอีดอก แต่ว่าอร่อย แต่ฝากไปยังคุณแม่และคุณพ่อและพี่ชายที่บ้านนะคะว่า กินครั้งนี้แล้วเดี๋ยวอีกนานๆทีถึงจะกินครั้งไม่ต้องห่วง เราจะ save เงินเพื่อเจอแขก ในทุกๆที่ที่มีแขกที่ดีเราจะเข้าไปซื้อแต่ว่าไม่บ่อยเราสัญญา จะเค็มหรือไม่ไม่รู้ แต่ตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว และ หลงทาง จำทางกลับบ้านไม่ได้ เจอผู้ชายก็เลยหลงทางกลับบ้านไม่ได้ อยากหาคนไปส่งจังเลยค่ะ รบกวนไปส่งที่บ้านได้ไหมอะ baby และเราก็ถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ แบบเค็มปี๋ ขอกินน้ำก่อน ดื่มน้ำก๊อกกันซะ Cheers เออ ยังเค็มอยู่เดด้วยความที่มันเค็มมากพอเรากลับบ้านเราก็หาของหวานกินต่อนะ ข้าวพองราดช็อกโกแลตไปดิ All time favorite.